เอ้าเป็นยังไงเนี่ย
ตอนนี้อายุจักปี
ผมหมดสิบแปดปีครับ
สิบแปดปี ถ้าเกิดว่ายี่สิบกว่าปีหนาสักไหน
ครับ นี่แหละยี่สิบ
เออเออถ้าสามสิบล่ะ
สามสิบเออ
เออ
สามสิบ
ขอเบิ่งหกสิบแหน่
สามสิบ ถ้าหกสิบเลย
หกสิบ
เออโอ้หกสิบหกสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าสิบเก้าสิบ
เก้าสิบบอกพ่อไม่ยิ้มด้วย
เก้าสิบ เก้าสิบ
ไม่อ่ะผม
มันมาเก้าสิบบอกฟังเป็นรถนะ
ไอ้ขออนุญาตนะครับ คือผมมัมมี่ผีกองไฟหรือว่ามัมมี่ผีน่ารักคือผมขออนุญาตอันนี้เพราะมันไม่ใช่ว่า
เออ บ่แม่น
ไม่ไม่ใช่เข้าใจรู้รู้เรื่อง
มันเซ็นเซอร์บ่ได้ รู้เรื่องแต่มันมันเซ็นเออมันต้องเซ็นเซอร์
ว่า สุรา ภาวะสุราคือเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามดื่ม
เออเอา
มีแต่ให้
หรือว่า
เอา
ซื้อ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อายุหกสิบห้าม
แล้วเอาแล้ว เอาที่นี่เอาที่นี่เอานะครับ พี่น้องครับ
นี่นี่นี่
วันนี้ผมจะสาธิตเออผมเอามามามาพี่
นี่นี่
เออมาเดี๋ยวสิสาธิต
อ่ะจุจุจุ
การป้อนนกขาบครับพี่น้องครับ การป้อนนกขาบให้พี่น้องเบิ่ง
ไม่มากินหยังได้บ่เนาะ
อ่าเด้อเอามันบ่มีแขวครับพี่น้อง อ่า มันบ่มีแขวแต่ว่าผมสีใส่เนื้องัวนะครับ
ยำป้อน ยำป้อนมัน
เออบ่แล้วบ่กินเนื้อไหม
นี่เลียมันเผ็ดมันเผ็ด
เอานะ เออเอานะ ครับพี่น้องครับเออเดี๋ยวนะ
ไอ้ผู้ทางข้างไอ้ยำป้อนมันน่ะ
ว่าละ
ตอนนี้
เออพูดอะไรขึ้นมาเฮีย
บ่มีคนโทรมาดอกเนาะ
เยเนื้อเยเนื้อเข้ามาบ่
เอาเอาเอา
เยเนื้อเข้ามาบ่
บ่บ่มันโฆษณา นี่คือการป้อนนะครับครับพี่น้อง ถ้าเฮาเห็นว่าทันมันสิกัดมือเฮาเด้
เชื่อคอย
เดี๋ยวว่าไปยังอ่าครับ ป้อนนกขาบมันก็กินหลายเต๋อด้วยครับแม่นนกนกขาบคือธรรมดากินตักแตนหาตักแตนอะไรก็คือเอาเนื้อมันกินครับพี่น้องครับ
จุ่มละลายเนี่ย
เออจุ่มหลายๆอืมเอานะเอาครับอีกคำหนึ่งนะครับเนาะ
นั่นดิอยู่ในถ้วยนี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพัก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 
อาจารย์
ฮะ
นั่นอยู่ในถ้วยนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาเอาเอา
เอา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 เนื้อเข้า
อึ๊บ
พัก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 มาลาพักพักได้ปะ
ปากเออปลาเลย แล้วกินมาได้ แตงยำเข้าไป
อย่าขายจิบนะไม่เอานะครับเออ
เนี่ยว่าที่นี่ยำแล้วก็เนาะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ว่ายัง
ครับ
อืม
อ่าตัวชี้ครับ ผมยังไม่ได้
เออเอา
นะ
เออเออ
ได้แตะนวลได้แตะนวลดู
ยังไม่ได้ แต่ว่าเจ้าต้องยังป้อนข่อย
ว้าวว้าวว้าวมันซีเรียสเอาสิดีกว่าเอาไหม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 อืมอืม
น้อง อันเขาแค่นั้นมันหัก
อืม
เอ๊ะ
อืม
โอ้ยเนาะเออ
เออได้ปะกินได้เหรอเอาอีกจักนึงละ
พอละไอ้พอละ
บ่มาอีกแซ่บปะ
บึ้งครับขออนุญาตครับ บึ้งหนากูครับ
เอา
เออ
อืม เอ้ยกัด
ออกก็เจ้าเออตายบ้าง
ครับนี่ปอนนกข่าวพ่อน้องพี่น้องเนาะเออเอาไว้สักทีก่อนครับมื้อนี้ไปแล้วครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ